สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel นะครับ Channel บ้านๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะ ออกไปเที่ยว กันบ้างกันนะครับผม ไปที่ไหนเดี๋ยวเราติดตามชมกันเลยครับผม ครับวันนี้เราจะไป เที่ยวจังหวัดลำปางกันนะครับวันนี้เราก็ มุ่งหน้าไป จังหวัดลำปางแล้วนะครับก็มากับ แม่นะครับแล้วก็ป้าป๋านะครับเป็นคน ขับรถโชเฟอร์นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่แถว อำเภอเวียงป่าเป้านะครับแล้ว ก็มุ่งหน้าไปทาง บ้านแม่ขจานนะครับ ถึงสามแยกก็เลี้ยวซ้ายไปเส้น อำเภอวังเหนือนะครับ แล้วเข้าเส้นแจ้ห่ม จังหวัดลำปางกันนะครับผม เดี๋ยวยังไง ก็นั่งรถ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่เส้นทางอำเภอวังเหนือเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ช่วงนี้รถเยอะเลยนะครับผมเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับ ก็ขับรถ ก็ระวังกันด้วยนะครับผม นี่นะครับ ก็ออกเดินทางมาประมาณ 10 โมงเช้านะครับผม จุดหมายปลายทางเราก็จะอยู่ที่ วัดพระบาทจังหวัดลำปางนะครับผม ก่อนที่จะไปวัดพระบาท เราก็จะไปแวะดูฟาร์มปูนานะครับที่ แจ้ห่มกัน สักแป๊บหนึ่งนะครับผมก่อนที่ จะไปวัด พระบาทนะครับผมหรือวัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์นะครับ หรือชื่อเดิมนะครับที่ชาวบ้านเรียกกันก็ คือวัดพระบาทปู่ผาแดงนะครับก็ จะตั้งอยู่บนภูเขาสูงใหญ่เลยนะครับใน อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับผม เดี๋ยวยังไงเราไปติดตาม ดูกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เข้าสู่เขตอำเภอแจ้ห่มนะครับ เดี๋ยวเราจะ แวะศึกษาดูฟาร์มปูนานะครับ สายพันธุ์ กำแพงกันก่อนนะครับผม ก็จะมีคลิป การศึกษาฟาร์ม ปูนานะครับ สายพันธุ์กำแพง ของจังหวัดพิจิตรกันนะครับ ไปติดตามดูได้นะครับผม นะฮะ ครับช่วงนี้เราก็ ดูเส้นทางกันไปเพลินๆก่อนนะครับผมก่อนจะเข้า ตัวอำเภอแจ้ห่มนะครับ นะฮะ ก็บรรยากาศดีนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับผม ก็โอเคนะครับ เราก็ได้มาถึงยังจุดจอดรถ วัด พระพุทธบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ วัดแล้วก็เจดีย์ก็อยู่นู่นนะครับ บนยอดเขานะครับผม ก่อนขึ้นนะครับ เราก็ ทำการซื้อบัตรนะครับ แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิกันก่อนนะครับ ก็ บัตรราคาก็ประมาณ 90 บาทนะครับผม แล้วก็ต้องนั่งรถขึ้นไปนะครับผม วัดพระพุทธบาทนะครับ ก็จะตั้งอยู่บน ภูเขาสูงนะครับ ก็อยู่ในเขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ ป่าดอยพระบาทนะครับ เป็นวัดที่เกิดแรงศรัทธาของชาวบ้านนะครับ ที่ร่วมกันสร้างใน เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ พระราชสมภพครบ 200 ปีนะครับผม และเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อปวงชนชาวไทยนะครับ เมื่อขึ้นไปบริเวณยอด เขาด้านบนนะจะแบ่ง เป็นสองฝั่งนะฝั่งขวาจะมีพระองค์ พระธาตุ สีทองนะครับ เราสามารถขึ้นไปกราบไหว้ยืนถ่ายรูปวิวของอีกฝั่งได้นะครับ และฝั่งซ้ายก็จะเป็นศาลาวัดสวดมนต์นะครับ จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้นะครับ ก็สามารถนั่งชมวิวพักผ่อนถ่ายรูปได้เลยนะครับผม บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายครับผม ส่วนเรานะครับไม่ได้ ขึ้นไปนะครับ เพราะเรามาถึงช้านะครับ ก็ มาถึงประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ รถที่จะนำเที่ยวขึ้นไปนะครับ ก็หมดพอดีนะครับ ก็เลย ไม่ได้ขึ้นไปนะครับผม ก็ไว้ครั้งต่อไปครับ จะมาเที่ยวใหม่นะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ